ถึงเวลาที่เราจะเอา chiwu มาใช้กันอย่างจริงจังกันแล้ว ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cash นะครับ นี่ครับผมก็มีการปั้น chiwu ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่รีวิวของ chiwu อย่างจริงจังเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพวกกิจกรรมต่างๆ ที่มีกันในช่วงนี้ กันก่อนเลยนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับผมนี่ Mission Event นะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในการที่จะแจกของเราอีกแล้วนะนั่นก็คือเราจะต้องทำการผ่าน mission ทั้งหมด5 mission ในแต่ละวันโอ้ซึ่งเลือกได้เลยนะครับผมสายฟาร์มก็ถูกใจสิ่งนี้อยู่แล้วนะพอทำ5 mission เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เจ้าตัว Golden Ticket อันนี้นะครับผมซึ่งสะสมไปแล้วก็เอาไปแลกรางวัลได้มากมาย แล้วในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีรางวัลที่แตกต่างกันไปด้วยมี scroll ส้มให้ด้วยนะก็ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น 5 ดาวสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะครับเอาละอันต่อไปนะครับอีเวนต์ต่อไปนั่นก็คือการที่เราเก็บเจ้า Golden Ticket เนี่ยไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยเราก็สามารถเอา Golden Ticket เนี่ยนะครับมาแลกเป็นรางวัลหลายๆอันได้นะครับผมแล้วก็Silver Ticket ที่ได้มาเนี่ยก็จะสามารถที่จะ เลือกซื้อเป็น Energy ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะช่วยผู้เล่นในการที่แบบผู้เล่นสายฟาร์มทั้งหลายเนี่ยนะครับก็อย่าลืมมาแลก Energy กันนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมี The Scroll SWC นะตอนนี้การเดินทางของ SWC เนี่ยผ่านรอบ APAC Group B ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจากวันที่อัดนะครับผมก็พี่ HONGKFC นะครับผมก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อใน APAC นะแล้วก็นี่ครับผมมีกิจกรรมทายผล SWC ด้วยนะครับกิจกรรมทายผล SWC เนี่ยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปร่วมกันนะการทายผลในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็นแบบพวก Energy พวก Mana พวก scroll เลยนะครับ อันนี้คือที่จบไปแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีให้เราทายผลอีกเยอะมากเลยนะครับ การเดินทางของ SWC เนี่ยเพิ่งเข้ามาถึงประมาณสัก 30% เท่านั้นเองนะครับผมนี่ของเอเชียเราก็จะเป็น d e l e g e n d กับ HONGKFC นะครับเนี่ยแล้วก็รางวัลต่างๆในการทายผลถูกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสะสมแต้มแล้วก็เนี่ยมาแลกรางวัลได้รางวัลนี่ดีมากๆเลยนะครับมีทั้ง scroll และ Energy อยากให้มาร่วมสนุกกันนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสำหรับเจ้าตัว chiwu เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานของมันเป็นยังไงนะครับเอาละครับก็เริ่มต้นจากตั้งแต่ chiwu เนี่ยในซีซั่นนี้นะครับผมมันต้องโตตามมาภายหลังจากการที่เจ้าตัว จ็อกอุนนะครับหรือว่าพู่กันไฟเนี่ยมันถูก nerf พอจ็อกอุนมันถูก nerf ไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ส่งผลมากเลยกับจ็อกอุนเนี่ยนะครับนั่นก็คือท่า 3 ของมันเนี่ยพอมันไม่ได้ buff speed แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ buff speed 2 turn เนี่ยพอหายไปมันทำให้ทีมรุกเนี่ย ไม่สามารถดำเนินกลยุทธ์ได้ในอย่างที่แบบที่มันจะต้องเป็นนะครับ buff speed 2 turn นี่คือเราสามารถที่จะทำให้ทีมเราเนี่ยหนึ่ง ทีม monster ที่ตามมาเนี่ย Attack Bar เนี่ยสามารถวิ่งทัน monster ตัวอื่นได้นะครับ และอีก turn นึงเนี่ยมันยังสามารถน็อกรอบได้อีกรอบหนึ่งด้วย แต่ว่ารอบนี้คือพอโดน nerf ไปแล้วเนี่ยโอ้โหตรงนี้นี่ส่งผลเยอะมากจริงๆนะครับผมก็เลยจำเป็นที่ต้องหาตัวที่ทำหน้าที่ในการลบ buff แล้วก็ มีความสามารถในการ มี lead speed 1อันตามมาด้วย นั่นก็คือเจ้าตัว chiwu อันนี้เป็นคำตอบที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ chiwu นะครับผมณเลเวล 40 นะครับ HP จะอยู่ที่ 12,000 นะครับ เป็น monster สาย HP ด้วยแหละ ซึ่งถือว่า เอ้ย ดีมากทีเดียวนะครับ ก็ทำให้การ build HP ของ chiwu เนี่ยโห ต้องทำได้ง่ายขึ้นนะครับ Attack 780 ถือว่า เอ้ย เอาเรื่องนะ เป็นสาย HP ที่ Attack เยอะอยู่นะครับ Defense 500 นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมาก Speed 103 ถือว่าเป็นตัวที่น่าเชื่อถือแล้วเอา rune Swift เนี่ยยัดเข้าไปได้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะครับยินหยาง magic ท่าหนึ่งนะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้านะครับ animation time นานมากท่านี้นะแล้วก็มีโอกาสในการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับ2 turn การติดหลับ2 turn นี่คือหายไปจากเกม2 turn เลยนะตื่นมาอีกทีนึงเพื่อนตายหมดแล้วนะครับการโจมตีรุนแรงไปตาม max HP ก็ถือว่าดีนะครับผมอัพ skill เต็มเพิ่มโอกาสในการหลับ 5%โอเคเลยนะครับ North Star Wisdom ท่านี้เป็นท่าที่ดีมากเหมือนกันเป็นท่าที่แบบเอ้ยสมมติว่าเราเปิด turn มาเราได้ turn ก่อนแต่ว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมีแวมไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่อยากจะเสี่ยงท่านี้สามารถเอาไว้ลบศัตรูเนี่ยหนึ่งเป้า แล้วก็เอา debuff ห้ามบล็อก debuff ห้ามรับ buff ใส่เข้าไปได้อีกอันหนึ่งปีกแดงนะครับ2 turn นะ แล้วก็ท่านี้เนี่ยการันตีได้ว่ามันจะไม่ติด glancing เพราะฉะนั้น โอ้โห เรื่อง damage นี่รับรองว่าถึงใจแน่นอนนะครับ เอาละ Sleep Attack นะครับ ท่านี้เป็นท่าที่เอาไว้เป็นท่า key สำคัญนะครับผมในการที่เอาไว้ลบ buff ของฝั่งศัตรูทั้งหมด แล้วก็ ลด Attack Bar ลง 15%ด้วย แล้วก็ทีนี้จะมีโบนัสของการลด Attack Bar ลงอีก 15%ถ้าเกิดว่าตามจำนวน debuff ที่ตามจำนวน buff ฟ้าที่อยู่บนหัวศัตรูนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าศัตรูเปิดมาแล้วก็มีวิวปุ๊บเนี่ย โอ้โห การันตีการลบไปเลย 30%นะครับ ซึ่งถือว่า เอ้ย โอเค ดีมากๆเลยนะ แล้วถ้าศัตรูยิ่งมี buff เยอะอย่างเงี้ย โอ้โห แบบดูดกันสนุกเลยฮะ มันมากๆนะครับ เอาละ แล้วก็ท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอัพเต็ม cooldown ก็จะเหลือ 4 turn นะครับ และอีกอันนึงที่ทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่สร้างกลยุทธ์การลุกที่สอดคล้องนั่นก็คือ ตัว Leader Skill นะครับผมที่เพิ่ม Attack Speed ให้เพื่อนๆทั้งทีมเนี่ย 24%ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะครับ เอาละ rune ที่ใช้นะครับผมก็จะเป็น Swift กับ Will หรือว่า Swift กับอะไรก็ได้คู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเอา rune ของ RTA มาให้ดูกันนะครับ แต่ว่าสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราใช้ใน Skill Test กันนะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัว chiwu เนี่ยไปทดสอบกันนะครับว่าเอ้ยมันทำงานดีแค่ไหนนะครับ เอาละสำหรับการ test chiwu นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะทดสอบ chiwu กันนะ ด้วยการที่จะเอา monster หลากหลายธาตุนะครับผมมาใส่เอาไว้นะครับในการทดสอบครั้งนี้นะ ซึ่ง chiwu เองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยแพ้ธาตุน้ำเนาะแล้วก็จะเอาตัวธาตุน้ำหลาย ๆ ตัวเนี่ยมาทดสอบวางกันในนี้นะครับ วูฟน้ำก็ได้นะครับอาร์ค ผมจะมีตัวที่เป็นเลส100อยู่นะครับ อย่างเช่นนี่จิ้งจอกน้ำเนี่ยก็จะเป็นเลส100นะครับลูลูนะ โลโลนี่ก็ res ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเอาอีกธาตุหนึ่งเป็นธาตุปกติละกันนะครับอย่างเช่นแบรนเดียเดี๋ยวเรามาทดสอบกันประมาณสัก 3 รอบว่าเอ้ยมันจัดการมันลบ buff ธาตุน้ำได้ดีไหมแล้วมันก็แบบเอ้ยทำการทำลายกลยุทธ์ได้ดีไหมนะครับเอาละเดี๋ยวลองดูดกันนะครับปึ๊บ ปึ้งเป็นไงบ้างเห็นไหมครับอันนี้วูฟน้ำก็อาจจะยังไม่ติดนะครับ1รอบนะอันนี้เป็นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวรออีกทีนึง จึ๊บนี่ครับก็เดี๋ยวลองลบอีกทีนะครับปึ๊บ นี่ครับซึ่งจริงๆแล้วการ เนี่ยก็มันก็อาจจะยังมีโอกาสที่มันอาจจะยังไม่ติดอยู่บ้างนะครับผมในการลบนะแต่ว่าก็ถือว่าเอ้ยโอเคแหละพอที่จะใช้ลบได้เพราะว่าการลบเนี่ยมันจะไม่สนเรื่องเกี่ยวกับglancing hit หรือว่าการตีวืดนะครับนี่ดูดมานะครับปุ๊บรอบนี้เห็นไหมฮะว่าดูดได้นะครับลบได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เอาละอีกสักทีละกันไปไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเอาละมาลบกันดู ปุ๊บดูดพรวด ปัง นี่ครับก็ถือว่าเอ้ยยังพอได้อยู่นะในฐานะของตัวลบนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เล่นทีมรุกแล้วมีตัวที่ตามมาเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีตัวที่ชิดแล้วก็เป็นตัวที่ตัดจังหวะของทางฝั่ง ศัตรูได้เลยอันนั้นก็จะเป็นตัวที่โอ้โหดีมากๆเลยนะครับ เอาละไหนเรามาลองดู skill อื่นกันบ้างสินะครับนี่ลองท่า2กันบ้างนะปึ๊บ ตึดๆนี่ครับผมอันนี้ท่า2นะครับก็North Star Wisdom นะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เอาไว้จัดการลบ buff ศัตรูออกแล้วก็การันตีว่าจะไม่ติดตีวืดด้วยซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมปึ๊บเรียบร้อย ก็เป็นท่าที่ดีมากเดี๋ยวเรามาดูใน RTA กันบ้างนะครับผมสำหรับ RTA ของ chiwu นะ World Arena นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว rune ของเจ้าตัว chiwu กันก่อนนะฮะ rune ของ chiwu ผมก็ทำให้มันเป็นแบบไอ้ speed แบบจัดจ้านไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีทั้งspeed defense attack HP หน่อยๆต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเวลาที่ awake เสร็จแล้วเนี่ย chiwu มันจะมีโบนัส accuracy มาด้วย 25% ซึ่งทำให้ตัว accuracy มันเนี่ยสร้างทำ stat เนี้ยให้ดีขึ้นได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็นี่เป็น stat รวมที่ผมใช้นะครับ accuracy 74% แต่นะครับแต่ว่า rune ของมันนะผมใช้เป็น Swift กับอะไรก็ได้คู่หนึ่งนะครับเอาให้แบบมันแบบเต็มที่ไปเลยความเร็วเต็มพิกัดนะครับ ก็ช่องขวานี่ก็สำคัญอันนี้คือแต่ที่ผมบอกนะครับคือถ้า3 accuracy เนี่ยบวก 20% ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้แบบไอ้เจ้าตัวความแม่นยำเนี่ยมันคือ 85% ขึ้นไปสำหรับ chiwu นะครับก็เป็นตัวที่สำคัญในการเปิดก่อนและลบ buff ซึ่งยิ่ง accuracy เยอะโอกาสการลบ buff ก็ยิ่งสูงถ้าลบ buff ได้ถูกต้องเนี่ยถูกที่ถูกตัวเนี่ยนะครับก็ ทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนโอ้โหมุมมองไปได้เยอะเลยนะครับเอาละนี่ก็เป็นaccuracy ที่ chiwu มีนะครับผมคือ74แล้วบวก skill 3เข้าไปอีก 20% ก็ประมาณสัก 94% นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันใน replay นะซึ่ง กลยุทธ์นะครับผมของ chiwu ในการที่ผมเอาเล่นใน RTA เนี่ยผมจะเอา chiwu เนี่ยในเกมที่เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะมาแนวแนวแบบเขาจะมาแนวแนวแบบไอ้รุกหรือรับอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเก็บ chiwu ไว้ก่อน ผมจะ pick ไว้เป็น pick ที่ 4 หรือ 5 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ศัตรูเนี่ยเป็นทีม cleave มาเลยแน่นอนว่าเอ้ยน่าจะเป็นทีม cleave มาถึงปุ๊บ pick จินน้ำอะไรก่อนอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเอา chiwu ไปเป็นตัวที่เลือกเป็นอันดับที่ 1 2 3 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเกมกันนะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการที่เราเอา chiwu เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้เลือกท้ายๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยหยิบมาแบนค่อนข้างบ่อยด้วย เพราะว่ามันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบมันทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาจะดำเนินกลยุทธ์ต่างๆ ได้ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราลองดูสักเกมหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเกมนี้เป็นต้นนะครับผมเอา chiwu เนี่ยใส่ไว้ช่องท้ายๆเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะเริ่มมามีโอคิโอนอสใช่ไหม แล้วก็นี้ผมก็จะมี lead 33%เอาไปขู่ไว้ว่าเนี่ยจะเริ่มก่อนนะอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็เนี่ยเอา chiwu ใส่ช่องสุดท้ายไว้ อันนี้เขาก็จะแบน chiwu ผมทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาปวดหัวในเรื่องกลยุทธ์ได้นะครับแล้วผมก็เอาพู่กันลมสาดโปร่งเลยนะครับแล้วก็เนี่ยก็ทำ CC เกมไปได้เลย อันนี้ก็คือ chiwu เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งแหละที่แบบพอคนหลาย ๆ คนเจอก็จะคิดว่าเฮ้ย chiwu มันต้องเป็นตัวที่แบบเอ้ยมันทำให้ฝั่งนู้นน่ะจะเริ่มเล่นเกมรุกก่อนประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นการบังคับให้แบนไปโดยปริยายนะครับ เอาละอีกอันนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเกมที่ chiwu หลุดมาบ้างกันละกันนะอย่างเช่นเกมนี้เป็นต้นนะครับ จึ๊บโอคิโอนอสตอนนี้ผมมาเล่นเป็นโอคิโอนอส first pick มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มีการปรับทีมมาหน่อยนึงนะครับ นี่แล้วก็เอา chiwu ลงท้ายอีกแล้วนะครับ นี่แต่ว่า chiwu เนี่ยจะเป็นตัวที่ เจอแวมไฟแล้วจะกลัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังไปด้วย ก็จะเป็นการแบบไอ้แบนแวมไฟออกไปนะครับเนี่ยครับก็ปุ๊บทำ CC กดเลือก CC ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็อันนี้โชคดีไปได้ EX แล้วแทงต่อไปได้เลยนะครับ เอาซาวาน่า ใช้ท่า 3 ต่อได้ Attack buff ไอ้ได้เจ้าตัว Speed buff มาทีมก็จะวนเร็วขึ้นนะครับ ก็ทำเกม CC ได้ค่อนข้างสบายมาก นี่ Power Surge Critical Link นี่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ก็ได้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ chiwu หลุดมานะครับ ตึ๊ดตึ๊ดนี่ศัตรูก็เริ่มมาปุ๊บเอาริวกับพู่กันไฟมาก่อนเลยนะครับ ผมก็ เอา3 pick นี้มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยปิดมาเขาเอาเวิร์ดมาใช่ไหมเนี่ยผมก็จะเอาเวิร์ดออกเกมนี้เรามาดูเลยนะครับริวเริ่มก่อนอย่างเงี้ยไม่ค่อย เจ้าตัว chiwu เนี่ยมันสามารถดู Attack Bar ได้เห็นไหมฮะพอมันดูเสร็จเนี่ยริวต่อให้ริวเนี่ยหันมาเตะแล้วเนี่ยตัวอื่นมันในทีมศัตรูเนี่ยมันจะวิ่งตามไม่ทันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเลือก chiwu ในเราก็ปล่อยให้ศัตรูเนี่ยเลือกริวน้ำมาได้เลยนะ แบบเกตมันจะวิ่งตามไม่ทันครับ วิ่งตามไม่ทันจริงๆอันแบบแล้วก็ทีมเราสามารถที่จะแบบไอ้เริ่มก่อนลุยก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักเกมหนึ่งเกมนี้เป็นเกมที่แบบโอ้โหยากลำบากพอสมควรผมลองแบบเอ้ยไม่ pick วาเลนติสดูซิว่าจะเหนื่อยมากไหมอะไรอย่างงี้นะนี่ครับแล้วก็เอา chiwu ออกมาใช่ไหมอันนี้เขาตัด chiwu ทิ้งไปเลยเหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้ก็ปุ๊บทำการลบไปนะครับ Rain of Stone ทำ CC นะ <laughs> แต่เกมนี้ไม่ค่อยเข้าข้างเพราะว่าเจ้าตัว Lich เนี่ยค่อนข้างดื้อมากนะครับแล้ว Lich นี่แบบโอ้โหเกมนี้ก็ถือว่าทำเกมได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับในหน้าที่ของอันทเลสนั่นเองนะ เปิบ Serious Matter นี่เดี๋ยว Lich จะมาแล้วนะครับคอยดูให้ดี พกพัก Lich เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้แก้ธาตุลมได้ดีมากเลยนะแบบถ้าปล่อยให้มันอยู่คนเดียวเนี่ยโห โหดจัดจริงๆนะฮะนี่ครับ Soul Summoning เห็นไหม2ครั้งละ แล้วก็นี่ครับผมพอ Lich ได้ turn ปุ๊บเนี่ยโหปวดหัวเลยนะ เดี๋ยวผมก็ค่อยๆละเลียดเก็บไปเหลือ2ตัวแบบนี้เกมยากนะครับยังแบบถือว่ายากอยู่แล้วก็เจอเอ็มไบซันตัดจังหวะแบบนี้โอ้โหลำบากเลยฮะ นี่ครับผมเกือบมองเท่งไป <laughs> นี่แบบคอยแบบตัดจังหวะเอ็มไบซันเรื่อยๆนะแบบเอ้ยเอ็มไบซันยานะ นี่ครับผมแล้วก็นี่ผมก็ไล่เก็บไอ้เจ้าตัว Lich ไฟเห็นไหมฮะฉันไม่ยอมเลย <laughs> ฉันยังไม่ยอมติดแกนซิ่งแล้วก็ใช้ท่า3ไอ้ใช้ท่า2เข้ามาทีผมก็โอ้โหโดนหนักโดนเต็มๆไปเลยนะครับเอาละ บัชมาร์คอัพปึ๊บนี่ครับมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โหลุงนี่ถึงกับแบบช็อกจากเลยนะฮะ นี่แล้วก็ Serious Matter ต่อนะ Lich นี่ขึ้นมาแบบโอ้โหติ้งตองติ้งตองแบบนี้เลยนะก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งในการ เอาไว้สู้กับธาตุลมนะครับดีมากๆจริงสำหรับ Lich ไฟนะทำให้มันแท้งๆหน่อยสัก 30K อะไรเงี้ยเลือด 30K นี่ก็ตายเอาลงยากมากแล้วนะครับแล้วก็มันไม่ต้องทำ speed มากก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ต่อต้านธาตุลมและไฟได้ดีจริงๆนะครับ ก็นี่แหละครับเป็นรีวิวของเจ้าตัว chiwu หรือว่านกแก้วไฟนั่นเองนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆเองก็ ถ้าเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วก็สามารถเอาเทคนิคนี้มาปรับใช้ในการที่แบบเกิดว่าต้องการตัวที่มี lead speed ตัวลบ buff แล้วก็ เป็นตัวที่สามารถทำ stat speed ได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับตัวนี้ทำ rune stun ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทีนี้ก็คือ มันก็จะเป็นอยู่ในตำแหน่งของการออกหลังและการตัดจังหวะนะครับก็คิดว่ารีวิวนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็เพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิวตัวไหนสามารถใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย